มาต่อที่ Market News นะครับเริ่มที่ Q House นะครับ Q House ประกาศกำไรไตรมาส 4 นะครับที่648ล้านนะครับ ลดลง 11% year on year นะครับ เนื่องจากรายจ่ายการขายและบริหารเพิ่มขึ้นนะครับโดยกำไรออกมาต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ 12% ทางฝ่ายประมาณการกำไรปี 58 นะครับเติบโต 13% นะครับโดยแนวโน้มการเติบโตของกำไรปีนี้นะครับจะเติบโตจากยอดโอนนะครับและ margin ที่ดีขึ้นนะครับท่ามกลางรายจ่ายการตลาดที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากการหันมาเปิดโครงการคอนโดใหญ่ในปีนี้นะครับทั้งนี้จับตาผลการตอบรับการเปิดจองคอนโดใหญ่ที่สุขุมวิทนะครับ ในปลายไตรมาส 1เนื่องจากบริษัทมีการจ่ายปันผลเป็นหุ้นนะครับทำให้มี dilution 16% นะครับทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำเป็นถือนะครับราคาพื้นฐานที่ 4 บาท 10 สตางค์ และนันเฮาส์นะครับกำไรปี 57 นะครับที่ประกาศออกมาที่ 8,400 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 30% นะครับ เนื่องจากยอดโอนเติบโตนะครับแล้วก็มีการรับรู้กำไรจากการขายเทอร์มินอล21 เข้ากองทรัสต์นะครับที่ 1,500 ล้านบาททำให้กำไรสุทธิปี 57 เติบโตสูงมากนะครับซึ่งดีกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะครับ หากเทียบ backlog นะครับเราโอนปีนี้นะครับอยู่ที่ 5,200 ล้านนะครับกับเป้าโอนปีนี้ที่ 28,000 ล้านนะครับส่วนที่เหลือจะมาจากยอดจองบ้านในปีนี้นะครับซึ่งคาดหมายว่าจะเติบโต 15% ทางฝ่ายคาดยอดโอนนะครับเติบโต 7% นะครับและกำไรปกติเติบโต 5% แนวโน้มเติบโตไม่มากนักนะครับราคาหุ้นปรับขึ้นมาเกินพื้นฐานที่ 10 บาทแล้วนะครับปรับลดคำแนะนำลงเป็นขายนะครับสำหรับแลนด์เฮาส์ ศุภาลัยนะครับรายงานกำไรปี 57 ออกมาที่ 4,400 ล้านนะครับเพิ่ม 58% year on year นะครับจากการเติบโตของยอดโอนนะครับพร้อมกับ margin ที่เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งกำไรออกมาเป็นไปตามที่ทางฝ่ายคาดนะครับ ทางฝ่ายคาดหมายยอดโอนปีนี้เติบโต 24% นะครับเป็น 22,000 ล้านนะครับมี backlog รองรับแล้ว 17,600 ล้านนะครับ ที่เหลือคาดว่าจะมาจากยอดจองแนวราบนะครับ ราคาหุ้นซื้อขาย PE 8 เท่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตที่ 10 เท่านะครับและมี Dividend Yield 4.7% คงคำแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 28 บาท 10 สตางค์นะครับสำหรับศุภาลัย OISHI นะครับรายงานกำไรไตรมาส 4 นะครับที่ 293 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 785% Q1Q จากยอดขายในกลุ่มเครื่องดื่มนะครับเพิ่มขึ้น 44% นะครับส่งผลให้ margin ดีขึ้นนะครับจากการใช้กำลังการผลิตที่ดีขึ้น ค่าใช้จ่ายการขายบริหารไม่เปลี่ยนแปลงนะครับจากการไม่มีค่าใช้จ่ายด้านการตลาด นะครับ ประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลังที่ 1 บาท 5 สตางค์นะครับขึ้น XD ที่วันที่ 10 มีนานะครับแล้วก็จ่ายวันที่ 26 พฤษภาคมปี 58 ผลการดำเนินงานที่ดีกว่าคาดนะครับทำให้ทางฝ่ายจะพิจารณาปรับประมาณการขึ้นหลังประชุมนักวิเคราะห์นะครับโดยราคาพื้นฐานอยู่ระหว่างปรับประมาณการนะครับสำหรับ OISHI TVO นะครับประกาศกำไรไตรมาส 4 นะครับที่ 415 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 62% Q1Q นะครับจากผลต้นทุนการผลิตที่ลดลงนะครับส่งผลให้ margin ดีขึ้น ราคาผลิตภัณฑ์ที่ลดลงนะครับส่งผลให้ต้องบันทึกขาดทุนจากการปรับลดสินค้าคงเหลือนะครับ และมีขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ แม้ผลการดำเนินงานออกมาต่ำกว่าคาดนะครับแต่ทางฝ่ายยังคงประมาณการ ผลการดำเนินงานปี 58 ไว้เหมือนเดิมนะครับและคาดว่าจะมีการจ่ายปันผลนะครับสำหรับครึ่งปีหลังอีก 85 สตางค์ต่อหุ้น ยังคงแนะนำซื้อนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 26 บาทนะครับสำหรับ TVO BJC นะครับประกาศกำไร ปี 57 นะครับที่ 1,679 ล้านนะครับลดลงถึง 30.8% year on year นะครับ เนื่องจากกับการปรับตัวขึ้นของราคาต้นทุนวัตถุดิบนะครับนอกจากนี้การขาย ต้นทุนการค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารของทุกกลุ่มธุรกิจนะครับมีการปรับตัวขึ้นจากการแข่งขันที่รุนแรงนะครับ ในส่วนของราคาพื้นฐานปี 58 นะครับและผลประกอบการสุทธิทางฝ่ายจะมีการปรับประมาณการใหม่อีกครั้งนะครับหลังจากบริษัทมีความชัดเจนในการเข้าซื้อเมโทรเวียดนามเพิ่มเติมนะครับสำหรับ BJC อิชิตันนะครับ ประกาศกำไรสุทธิปี 57 นะครับอยู่ที่ 1,078 ล้านนะครับเพิ่มขึ้น 22% year on year นะครับ เนื่องจากต้นทุนการผลิตปรับลดลงนะครับค่าใช้จ่ายในการขาย และบริหารปรับลดลงด้วยนะครับนอกจากนี้ต้นทุนทางการเงินก็ยังลดลงนะครับจากการนำเงิน IPO ไปชำระคืนหนี้บางส่วน อิชิตันประกาศจ่ายปันผลผลประกอบการปี 57 นะครับที่ 1 บาทต่อหุ้นนะครับ โดยมีการจ่ายปันผล ครึ่งปีแรกไปแล้ว 50 สตางค์นะครับเหลือครึ่งปีหลังใน 50 สตางค์ โดยจะขึ้น XD ในวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับแล้วก็จ่ายในวันที่ 25 พฤษภาคม 58 ทางฝ่ายมีมุมมองบวกนะครับจากการเพิ่มกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องการเริ่มรุกตลาดจำหน่ายสินค้าไปยังอินโดนีเซียนะครับและการแตกลายจำหน่ายเครื่องดื่มประเภทอื่นเช่นน้ำส้มใบเล่ในปีนี้นะครับแนะนำถือนะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 24 บาท SAPPE นะครับประกาศกำไรปี 57 นะครับที่ 360 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นสูงถึง 1.5 เท่าเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับเนื่องจากยอดขายในต่างประเทศที่เติบโตนะครับชดเชยจากยอดขายในประเทศที่หดตัวลง อย่างไรก็ตามนะครับกำไรปี 57 ออกมาต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะครับจากยอดขายในไตรมาส 4 ที่ลดต่ำกว่าที่ทางฝ่ายประเมินไว้นะครับโดยมีมูลค่าต่ำสุดในรอบปี 57 เลยนะครับ ถึงแม้ว่ากลยุทธ์การเติบโตของยอดขายโดยเน้นรุกไปตลาดต่างประเทศมากขึ้นจะเป็น ไปได้ดีตามที่บริษัทคาดไว้นะครับแต่ปัจจุบันราคาหุ้น SAPPE นะครับสะท้อนถึงประโยชน์ในส่วนนี้เกินราคาพื้นฐานปี 58 ที่ทางฝ่ายประเมินที่ 32.75 บาท ต่อหุ้นแล้วนะครับจึงแนะนำขายนะครับสำหรับ SAPPE BLA นะครับรายงานกำไรไตรมาส 4 นะครับสูงถึง 2,300 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 157% year on year นะครับเนื่องจากเงินสำรองประกันชีวิตที่ลดลงอย่างมากนะครับจากการทบทวนสมมติฐานการสำรองนะครับตามวิธี Gross Premium Valuation การตั้งสำรองที่ลดน้อยลงในไตรมาส 4 นะครับทำให้ BLA มีกำไรสุทธิปี 57 นะครับ 2,700 ล้านนะครับดีกว่าทางฝ่ายคาดไว้ก่อนหน้าที่คาดว่าจะมีกำไรนะครับที่ 1,200 ล้าน อย่างไรก็ตามนะครับการตั้งสำรองจำนวนมากในช่วงไตรมาส 1 ถึงไตรมาส 3 ปี 57 นะครับทำให้กำไรปี 57 ลดลงจากปีก่อนนะครับถึง 39% BLA มีการจะประกาศจ่ายปันผลครึ่งปีหลังอีก 46 สตางค์ต่อหุ้นนะครับคิดเป็นอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่ 0.9% คาดว่าปี 58 BLA จะมีกำไรสุทธิ 4,700 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 77% year on year จากการกลับมาตั้งสำรองปกตินะครับ คงราคาพื้นฐานอยู่ที่ 57 บาทแนะนำซื้อนะครับสำหรับ BLA ตัวสุดท้ายนะครับ KTB นะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนมกรานะครับมีสินเชื่อหดตัว 0.8% month on month นะครับ ในไปในทิศทางเดียวกันกับธนาคารอื่น โดยคาดว่าจะเกิดจากการชำระคืนของสินเชื่อเงินทุนหมุนเวียนนะครับเงินฝากเติบโตสวนทางกับสินเชื่อนะครับโดยเพิ่มขึ้น 1.4% month on month นะครับ เรามองว่า KTB จะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐบาลในปีนี้นะครับน่าจะทำให้สินเชื่อเติบโตขึ้นได้ในช่วงที่เหลือของปี ราคาพื้นฐานจะคงอยู่ที่ 28 บาทแล้วก็แนะนำซื้อนะครับสำหรับ KTB สำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ